สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เคารพครับกับผม นายวีระศักดิ์จันทำผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่ยี่สิบสอง ขอพบปะ นำเรียนไปถึงบอสโจนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่าน นะครับ ต้องกราบขออภัยทีมงานที่ พวกผม นะครับซึ่งผมเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตามที่เหตุการณ์วันที่แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สร้างความบ่สบายใจให้แก่ทีมงานหมอลำ ทีมงาน เอฟซีทั้งหลายนะครับ ที่เหตุเป็นกระแส ดังนั้นนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้ ได้กล่าวนะครับโดยบ่มีเจตนาที่สิมี ให้ได้รับความเสียหายหมอลำนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมรักและเคารพ ทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างยิ่งนะครับที่ เอ่อเมื่อปีที่แล้ว เราก็ได้ว่าจ้างมาซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเราก็ยังตามยัง รักและเคารพอยู่นะครับซึ่งปีนี้ผมต้องกราบขออภัยอย่างสูง นะครับที่ผมได้กล่าว หากว่าล่วงเกิน สิ่งใดที่มันบ่เหมาะสม กับหมอลำนะครับ ในตอนเช้าของวันที่แปด วันที่เก้านะครับพอรุ่งสางของวันที่เก้า นะครับเวลา ตามนั้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงใจนะครับ ผมบ่มีคิดอย่างอื่นนอกจากคำว่า ขอโทษบอสโจขอโทษทีมงาน นะครับให้ ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยความสนุกสนานนะครับจึงได้ พี่น้องนี่รักและเคารพแล้วก็กำลังม่วนๆจากทีมงาน หมอลำผมก็บ่ได้ว่าเล่นบ่ม่วนหมอลำเล่นม่วนก็เพราะหมอลำเล่นม่วน นะครับทีมงานเลย เลยมีการ เหตุเกิดจังสั่นนะครับต้องกราบขออภัยอย่างสูงด้วยความจริงใจรักและเคารพแล้วก็ขออภัยแก่บอสโจอีกครั้งครับขอบคุณครับ